อีกเรื่องหนึ่งความพิเศษนะครับของ Global MBA ที่พิเศษมากจริง ตัว Average GMAT GRE น้อยกว่าโปรแกรม Full Time MBA นะครับ สามารถสอบ อี เอ ได้ด้วย เรียกว่าเป็นโปรแกรมที่สมัครเร็ว รู้ผลเร็ว ไปเรียนเร็ว แล้วก็จบเร็วด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมหนึ่งที่มีความน่าสนใจมาก ๆ แล้วก็อยู่ในอเมริกา โปรแกรมนั้นคือ Global MBA ของ University of Michigan มันก็คือโปรแกรมที่ทาง Ross เนี่ยเขาออกแบบมาจะให้คนที่มีประสบการณ์ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีความต้องการที่จะกลับไปทำงานประจำที่ประเทศตัวเองอ่าหรือแม้กระทั่งบางคนก็คือมี business ของตัวเองเนี่ยแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาเรียน MBA แบบนานๆ ถึงขั้น สอง ปีอย่างเงี้ยนะฮะ Global MBA เนี่ยเขาเรียนกัน สิบห้า เดือน เริ่มเรียนตั้งแต่เดือน February นะครับ ไม่มีเบรกกลางคัน ไม่มีเบรกให้ทำ intern อ่าทีนี้ถามว่าเขาเรียนอะไรบ้างเนี่ย สิบห้า เดือนนี้เขาจะ break down เป็น สี่ เทอมนะฮะ เทอมที่ หนึ่ง เทอมที่สองเนี่ยเรียนเรื่อง Foundation นะครับ ก็คือเรียนกับกลุ่มคนที่มาเรียน Global MBA โดยเฉพาะเลย ปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรับนักเรียนประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ คน จะเป็นคลาสที่ค่อนข้างเข้มข้น เรียนด้วยกัน ห้าสิบ คน ถ้าได้เข้าไปเรียนก็คือรู้จักทุกคนแน่นอนนะฮะ แล้วก็จะสนิทกันกับ ห้าสิบ คนนี้ ในเทอมที่สองเนี่ย นอกจากตัว Foundation ที่เราเรียนแล้วเนี่ย ก็จะมีคลาสที่ชื่อว่า แมป นะ แมป นี่เป็นคลาส signature ของ Ross เลย Ross เนี่ยเขาไป partner กับบริษัทหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยว่าเอ้ยคุณมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวมาให้เด็กเราช่วยแก้ปัญหาให้อย่างเงี้ยทางมหาลัยเขาก็จะ pair เรากับเพื่อน ๆ อีก ห้าหก คนอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไป solve problem ให้กับบริษัทนั้น ๆ เลยแบบจริง ๆ แล้วพอเราถึงเทอมที่สามเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราได้เรียน elective ซึ่งช่วงที่เราได้เรียน elective อันเนี้ยก็คือช่วงที่เราสามารถไปเรียนรวมกับเพื่อน ๆ ที่เป็นโปรแกรม full time MBA ได้ จังหวะนี้เราก็จะได้รู้จักกับเพื่อนจากโปรแกรม full time ด้วยนะฮะเพื่อ build network ของเราเนาะอ่าแล้วก็ในเทอมสุดท้ายเนี่ย Ross เขาก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ไป exchange นะฮะในประเทศอื่นๆเนาะเราก็ถือโอกาสนี้ไปเปิดมุมมองของเรา เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอเพื่อนใหม่ๆเนี่ยได้นะฮะในหลายๆ ทวีป หรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะไปนะก็สามารถเรียน elective เพิ่มเติมที่ Ross ได้นะฮะที่ Ann Arbor เนี่ยแหละ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการสมัครเนี่ยก็คือเขาจะเปิดรับนักเรียนเนี่ยก็คือช่วงปลายเดือน August เป็นรอบที่หนึ่งนะปลายเดือน September เป็นรอบที่ สอง ปลายเดือน October เป็นรอบที่สามอ่าเขาก็จะเรียกสัมภาษณ์อะไรเร็วมาก สอง อาทิตย์เนี่ยเขาเรียกสัมภาษณ์ละแล้วก็ภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ยประกาศผลละ พอเขาประกาศผลเสร็จอ่ะถ้าเราติดปุ๊บ เราก็ต้องเตรียมตัวเลยรีบเตรียมตัวเพื่อไปเรียนจริงๆเนี่ยเขาเปิดเทอม February ไงเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่สมัครเร็ว รู้ผลเร็วไปเรียนเร็ว แล้วก็จบเร็วด้วยนะฮะนี่คือความพิเศษของ Global MBA นะครับ สิ่งที่ต่างกับ Full Time MBA ก็ทางโปรแกรมก็จะไม่ได้ให้ support ในเรื่องของการหางานนะครับ เพราะเขาถือว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมาเรียนโปรแกรมนี้คือรู้อยู่แล้วว่าจบไปต้องกลับไปทำธุรกิจที่บ้าน หรือว่าจบไปก็คือกลับมาทำงานที่บริษัทเดิม หรือบริษัทใหม่ที่เราหางานเองได้ อีกเรื่องหนึ่งความพิเศษนะครับของ Global เอ็ม บี เอ ที่พิเศษมากจริง อันนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันสำหรับน้องๆที่คะแนน GMAT หรือ จี อาร์ อี ได้ไม่สูง ตัว average GMAT จี อาร์ อี น้อยกว่าโปรแกรม Full Time เอ็ม บี เอ นะครับ ที่สำคัญก็คือสามารถสอบ อี เอ ได้ด้วย ทางเลือกสุดท้ายของสุดท้ายเลย ถ้าเราบอกทั้ง GMAT ทั้ง จี อาร์ อี ทั้ง อี เอ ไม่สูงอย่างเงี้ยทำไงได้บ้าง มันก็จะมีอยู่ สอง ทางเนาะ ทางที่ หนึ่ง ก็คือถ้าเรา meet requirement ของเขาในการ waive GMAT เนี่ยไม่ต้องส่งคะแนนได้นะฮะ พี่จะอธิบายอย่างนี้แบ่งเป็นสอง section นะจำไว้นะ ต้องมีทั้ง หนึ่ง และ สอง section section ที่ หนึ่ง เนี่ย คือเราต้องเคยเรียนจบ graduate level หรือถ้าเรามีเกรด undergrad มากกว่า สามจุดสองห้า ถ้าเราผ่านอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ถือว่าเราผ่าน section หนึ่งละ ส่วน section ที่ สอง เนี่ย น้องต้องมี ซี เอฟ เอ หรือ ซี พี เอ หรือว่าน้องเคยได้เกรด B ขึ้นไปสำหรับคอร์สทั้ง undergrad แล้วก็ graduate เนี่ย ที่เกี่ยวกับ quantitative ถ้าเรา meet อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ถือว่าเรามี section สองละ แล้วถ้าเรามี section หนึ่ง และ สอง เนี่ย ถือว่าเรา meet criteria ในการ waive GMAT จี อาร์ อี อี เอ ของ Global เอ็ม บี เอ ละ อีกอย่างหนึ่งที่ให้เป็นพิเศษเลยนะฮะ ไปเรียนโปรแกรมชื่อว่า คิว อาร์ ซี เป็นคอร์สเฉพาะเจาะจงของมิชิแกนเลยนะครับ เป็นคอร์สที่เรียนกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงนะ น้องต้องเข้าไปเรียนเรียนออนไลน์นะฮะ เรียนฟรีด้วยนะ สอบให้ผ่านได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน Final Exam สามารถนำ condition นี้มา waive GMAT จี อาร์ อี อี เอ ได้เหมือนกัน อ่า อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะ ที่ทำให้น้องสามารถไปเรียน Top U ของโลกได้ โดยไม่ต้องมี GMAT นะฮะ